กับรายการ THE ล็อค เกมมิ่ง วันนี้ผมก็จะมาเออสอนวิธีการสร้างประตูนรกในเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ ขอตั้งค่าแป๊บหนึ่ง ต่อมาให้คุณเข้าสร้างเซิร์ฟอะไรก็ได้นะครับ ตามนั้น เออ ต่อมาคุณก็เตรียมบล็อกนะครับ บล็อกนี้ นรกบล็อก Nether กดแล้วก็นี้ แล้วก็ขุดดินไป สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ เอ้ย สี่ สอง สาม สี่ เราก็ต้อง นี่อย่างนี้ แล้วก็จุดไฟ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ขึ้นมาครับ ก็เข้าไปได้เลยนะครับ เข้าไปได้เลย เออ เข้าไปได้เลย ยอด สุดยอดนะครับ สุดยอด อืม อันนี้ก็เป็นคลิปที่ ห้าหรือว่าสิบสี่แล้วนะสำหรับการรีวิวเกมต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเธอไปหาสำรวจเองก็ คลิปนี้ก็ ขออย่าเพิ่งครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ